นี่มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ
ไม่ต้อง
กลัวไหม
นะฮะ
มาแล้ว โอ้ กวักมือเรียกสิ อ้าวพี่รับเข้าบ้านไปแล้ว ตัวแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝักมือเรียกสิ เร็ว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 
มาแล้ว
ช่วยพ่อด้วยไปไม่ได้ พ่อติดอ่ะ
ต้องบุก ต้องบุก
เดี๋ยวพ่อไปเจอตรงนู้นเดี๋ยวพ่อไปตรงนู้นพ่อเข้าไม่ได้ น้องโกะมาอย่างน้องโกะ นี่ไงน้องโกะมาแล้ว ทาโก้ทางนี้ทาโก้ ต้องเดินทางนี้ก่อน อาก้ามา อาก้าต้องเดินทางนี้ ทำไม ไม่เอา ตัวอะไร มันมีแหลมๆด้วย มาเพราะอุ้มดู ใครตีลังกาใครตีลังกาดู เอามือจับดิตรงฟันอะ กลัวไหมมันมีกระจกเหรอ มันเป็นกระจกเหรอ
มันคูแต่มันได้
ตีขาตีตีนเดินมามันทำหัวผุกผุกโผโผมันทำหัวผุกผุกโผโผ
ว้าว
เต่าเอ้ยเต่า
ดีเลยนะ
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา มันทำหัวผุกผุกโผโผ
โอ้โห